ในกลุ่มที่สามนะครับก็คือในส่วนของอัฏฐติงสาปิลพันติกามาวจระโสภเนก็คือหมายความว่ากามาวจระโสภณจิต ยี่สิบสี่ มีเจตสิกประกอบ สามสิบ
แปด
แปด ดวงมากที่สุด ดวงหนึ่งดวงแรกและดวงต่อไปเนี่ย เป็นการที่ลดลงตามสมควรโดยสภาวะนะโดยสภาวะอ่าคราวนี้เรามาดูก่อนนะครับหลัก สามสิบแปด มาจากไหน
อัญญสมานะสิบสาม
หนึ่งอัญญสมานะต้องมาอยู่แล้วเพราะว่าเขาเข้ากับธรรมอื่น นะมีสภาพเหมือนกับธรรมอื่นเหมือนกับโสภณเจตสิกนะครับคราวนี้มีอะไรอีกครับ
สองโสภณสาธารณเจตสิกสิบเก้า
สิบสามบวกยี่สิบ อ่ายี่สิบห้าจึงเป็น
สามสิบแปด
สามสิบแปดนะพอเราได้ตัวเลขสามสิบแปดแล้วปุ๊บเราก็มาดูอัญญะก่อนเพราะว่าในการไล่ตรงนี้เนี่ยเราต้องสังเกตอัญญะ นั้นอัญญะเนี่ยถ้าเป็นส่วนของโสภณจิต นะก็คือเขาเป็นจิตที่อัญญะจะต้องเข้าทั้งหมดอยู่แล้ว ยกเว้นเรื่องของ
เวทนา
เวทนาเมื่อไหร่ที่จิตมีอุเบกขาเวทนาเราต้องเว้น
ปิติ
ปีติออกดังนั้นก็คือหลักของโสภณะ นะหลักของตัวกามาวจระโสภณะเนี่ยให้ดู ลักษณะของตัวที่เป็นอุเบกขาว่าเป็นโสมนัสหรือเป็นอุเบกขาให้เว้นปิติอย่าลืมนะอย่าลืมตัวนี้ดังนั้นจึงทำให้ตรงนี้ได้กี่ดวงครับอัญญะตรงนี้ สิบสามเนาะ ได้สิบสามตรงนี้พอได้สิบสามตรงนี้อ่ะเรามาหาโสภณะสาธารณะเจตสิกได้สิบเก้าไหม สิบเก้านะเพราะว่าอะไรเอ่ย
สัพพะสาธารณะ
สัพพะก็คือสามารถเกิด เกิดกับโสภณะทุกดวงห้าสิบเก้าหรือเก้าสิบเอ็ดนะครับอันนี้ก็คือสิบสามบวกสิบเก้าเป็นเท่าไหร่ครับ
สอง
สามสิบสองนะอันนี้เราบวกไปก่อนวิรตีประประกอบในมหากุศลดวงที่หนึ่งไหม
ประกอบ
ประกอบสามสิบสองเป็นสาม
สี่
สามห้าอัปปมัญญาประกอบไหม
ก
ประกอบเป็น
สามเจ็ด
สามเจ็ดปัญญาประกอบไหมในดวงแรกประกอบเป็น
สามแปด
สามแปดดวงแรกจึงมากที่สุดคือ
สาม
สามสิบแปดนะครับอ่าดวงที่สองก็สามสิบแปดเพราะอะไรครับต่างกันตรงไหน
สะสัง
ดวงหนึ่งกับดวงสองต่างกันตรงไหนครับ
สะสังอสัง
อสังกับสสังในส่วนของโสภณะ จะไม่มีความแตกต่างเรื่องของเจตสิกที่เข้าประกอบอสังกับสสังเพราะว่า ในของอกุศลเนี่ยที่ต่างกันเพราะมี
ถีนมิทธะ
ถีนมิทะเข้าในสสังขาริกจิตที่เป็นอกุศล แต่ถ้าเป็นกามาวจระโสภณะสสังขาริกหรืออสังขาริกไม่มีผลเรื่องของถีนมิทะเพราะไม่เข้าจึงทำให้เวลาที่เราหาในส่วนของตัว โสภณะกามาวจระโสภณจิตยี่สิบสี่ดวงเนี่ย ขณะที่อาสังสสังเนี่ยต้องจับเป็นคู่ สามแปด สามแปดนึกออกไหมครับสามเจ็ด สามเจ็ด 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 สามหก สามหก เป็นแบบนี้ตลอดให้นับแค่ดวงแรกดวงเดียว ถ้าดวงแรกตรงนี้นะครับถ้าดวงแรกตรงนี้เป็น สาม ถ้าเป็นตัวนี้ก็เป็นสามสาม สามสามนี่ก็เป็นสามสาม
สามสาม
สามสามลดไปหนึ่งคือสามสองสามสองตรงนี้สามสองสามสองสามเอ็ด
สอง สามสองสามสอง สามแปด
สามเอ็ด แต่สามสองตรงนี้กับสามสองตรงนี้ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้เหมือนกันสามเจ็ด สามเจ็ดกับสามเจ็ด สามเจ็ดไม่เท่ากัน
สอง
เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนี่คือให้ ฝึกสังเกตไปก่อนนะครับนั้นนั้นก็คืออ่าสองดวงหลังนี่เป็นไงเอ่ย
สามเจ็ด
สามเจ็ด สามเจ็ดลบอะไรไป
ปัญปัญญา
ลบอะไรครับ
ปัญญา
ปัญญาเพราะว่าสองดวงหลังนี่เป็นญาณวิป
ปัญญาวิปยุต
จึงเป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด นะครับส่วนสองดวงล่างเนี้ย
เว
เอาสองดวงบนลงมาก่อน สามแปด สามแปดเพราะว่ามีปัญญาเต็มแต่พอลงมาแล้วตรงนี้มีอะไรเอ่ยอัญญะเหลือ
สามสิบสอง
สิบสองเพราะว่าลบปีติออกไปนั้นพอตรงนี้ลบลบไปปุ๊บจากสามแปดตรงนี้ลงมาข้างล่างนี้จะเป็น
สามเจ็ด
สามเจ็ด สามเจ็ดจะต่างกันตรงนี้ สามเจ็ด สามเจ็ดนี้ไม่เหมือนกันสามเจ็ดนี้ลบอะไร สามเจ็ดนี้ลบปัญญาสามเจ็ดนี้ลบอะไร
ปี
ลบปีตินึกออกไหมครับเราจะต้องมีภาพตรงนี้ว่าสามแปด สามแปด สามเจ็ด สามเจ็ดที่ไปทางด้านขวาเนี่ยเอาปัญญาออก สามเจ็ด สามเจ็ดที่ลงข้างล่างดวงห้าดวงหกลบ
ปี
ปีติออกปัญญามีอยู่นะครับส่วนตรงนี้เหลือ
สามหก
สามหกคือล้อเหมือนตัวบนคือเอาปัญญาออกเอาสามเจ็ดนี่ลบปัญญาจึงเป็นสาม สามหก สามหกนะครับคราวนี้เรามาหามหาวิบากนะครับก็คือชุดนี้ เวลาที่เราจะหาเนี่ยเราให้ดูตัวแปรของอะไรเอ่ย ให้ตัวแปรของคือในโสภณะสาธารณะเนี่ย ตรงนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเกิดทั้งหมดนะครับตัวแปรให้ดูอะไรเอ่ยคำว่ากถาจิ กถาจิจะเป็นตัวแปรของลักษณะเจตสิกที่เข้าประกอบกับจิตเพราะว่าณกถาจิแปลว่าเกิด บางครั้งบางคราวดังนั้นก็คือให้ดูห้าดวงนี้เป็นหลักดังนั้นพอเรามาดูตรงนี้เป็นมหาวิบากดังนั้นก็คือเอ่อเราจะหามหาวิบากดวงที่หนึ่งดวงนี้นะครับเรามาหาตัวแปรตัวตัวแปรของตัวของเจตสิกที่จะประกอบไม่ประกอบให้ดูที่กถาจิ เพราะกถาจิตตรงนี้เกิดเป็นบางครั้งคราวนั้นห้าดวงนี้เรามาดูว่าในมหาวิบากเขาทำหน้าที่ปฏิสนธิภวังค์จุติแล้วก็ตถาเนี่ยถามว่าวิรตีเข้าไหม
ไม้เท้า
ไม่เข้าลบไปสามอัปปมัญญาเข้าไหม
ไม้เท้า
ไม่เข้าลบไปสองลบไปห้าจากสามแปดเหลือเท่าไหร่ครับสามสิบสามดังนั้นก็คือดวงแรกนี่เป็นสามสิบสามถ้าเป็นสามสามตรงนี้ต้องเป็น
ห้า สามสาม
ดวงสองก็เป็นสามสามถ้าไล่ไป
สามสองสามสอง
สามสอง สามสองพอลบ
ปัญญา
ปัญญาออกแล้วจากสามสามตรงนี้ถ้าลงข้างล่าง
สามสอง
ลบ
สองสามสองลบ
ลบปีติ
ปีตินะแล้วก็ถ้าเอาสามสองนี้ไปด้านขวาลบ
สาม
ปัญญาปีติ
ปัญญาเป็น
สาม
สามสิบสามเอ็ด
สามเอ็ดนะครับอ่านี่ก็จะดูว่า
เออ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
นะครับ อ่าเนี่ยก็คือลบวิรตีสามอัปปมัญญาสองจึงทำให้ตรงนี้จึงเป็นสามสิบสามพอเป็นสามสิบสามปุ๊บเห็นไหมครับ ดวงสามดวงสี่ลบ ปัญญาออกไปหนึ่งจะเป็นสามสอง ตรงนี้สามสามลงมาข้างล่างก็จะต้องเป็นสามสองโดยการลบปีติออกไปนะครับจะเป็นสามสองมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นสาม สามเอ็ดลบปัญญาออกไปนะครับ ส่วน ตัวมหากิริยาเรามาดูห้าดวงนะครับดวงแรกให้จับดวงแรกเป็นหลัก ในกามาวจระโสภณจิตเวลาที่จะหาเจตสิกให้จับดวงที่หนึ่ง ที่เหลือตื้น ที่เหลือตื้นหมดอันนั้นก็คือดวงที่หนึ่งของมหากุศลคือ สามสิบแปดคือเต็ม สิบสามบวกยี่สิบห้าคือเต็มเต็มก็คือกถาจิตรงนี้มาหมดในมหากุศล
สิบสามบวกยี่สิบห้า
นะครับตรงตรงนี้มาอยู่แล้วยกเว้นปีติในอุเบกขาเวทนาแค่นั้น ในส่วนของมหาวิบากก็คือลบห้า ส่วนมหากิริยาลบ
สาม
สามตรงไหนเอ่ย ลบวิรตีแต่อปมัญญาได้ไหมพระละหังมีกรุณามีมุทิตาได้จึงตรงนี้จะเป็น
สาม
สามสิบห้าพอสามสิบห้าแล้วดวงนี้ดวงที่สองเป็นสามสิบห้า
สามห้า
สามห้า สามห้า สาม
สามสี่สามสี่
สามสี่ สามสี่ลบปัญญาสามห้า สามห้าตรงนี้ลงมาเป็นสามสี่
สามสี่สามสี่ลบปีติ
สามสี่ลบ ปีติสามสี่ สามสี่ไปทางด้านนี้
สามสามสาม
สามสาม สามสามลบปีปันนะอันนี้ก็คือสาม
สอง
เท่าไหร่เอ่ยสามสอง
สอง
เป็นสาม เมื่อกี้บอกสามห้า สามห้าเป็นสามสี่ สามสี่ก็เป็นสามสาม สามสามอ่ะเรามาดูตามนี้นะครับ ลบสิบสามดวงนะครับเว้นวิรตีอย่างเดียวนะครับทำให้ดวงแรกเกิดสามสิบห้าดวงสองก็สามห้า ดวงสามดวงสี่ลบปัญญา
สามสี่สามสี่
นะครับแล้วก็ดวงห้าดวงหกลบปีติ
ปีติ
นะแต่มีปัญญา ส่วนดวงเจ็ดดวงแปดเอาปัญญาออกจึงเป็นสามสาม สามสามนะครับดังนั้นก็จะทำให้
สาม
ในกลุ่มแรกเนี่ยเอาตัวที่มากที่สุดก็คือสามแปด ตรงนี้บวกกันทั้งหมดก็เอาตัวที่มากที่สุดคือสามสาม
สามสาม
นี่เหมือนกันเอาตัวที่มากที่สุดก็คือสามห้านะครับดังนั้นทั้งหมดบวกกันต้องได้
สามแปด
สามแปด นับแล้วไม่นับอีกก็ได้สามแปดนะครับอันนั้นก็คือกลุ่มของกามาวจระโสภณจิต ยี่สิบสี่ ใช้หลักแค่ดวงแรกดวงเดียว ในการที่เราจะหาว่ากลุ่มมหากุศลเนี่ย หักอะไรออก ให้คิดถึงวิรตีกับ อัปปมัญญาแล้วเกี่ยวกับอัญญาเกี่ยวกับปีติ นั้นถ้าเราจำแบบนี้ไว้ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่ามหากุศลดวงที่หนึ่ง สามแปดมหาวิบากดวงที่หนึ่ง สามสิบสาม มหากริยาดวงที่หนึ่ง สามสิบ
ห้า
ห้านะครับส่วนที่เหลือก็คือ ลดลดลงไปตามที่บอกก็คือถ้าจากขวาไปซ้ายลบ ขวาไปซ้ายลบปัญญานะฮะบนลงล่างลบ
ปีติ
ปีตินะครับจะมีหลักแค่นี้